สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ซึ่งตาอาจจะทำใจไม่ได้เพราะเท่าที่พวกท่านเห็นมา ป้ารักตามากแม้กระทั่งตอนที่ตาถูกลูกทรพีห้ามให้มาบ้านลุง จำได้ไหมช่วงแรกๆน่ะ ยายเคยมีท่าทีว่า อยากจะมาหาหลาน อยากจะมาหาลูกสาวอยากจะมาหาป้าแตนไหม อยากจะมาหา มนโอมไหมไม่ยายไม่เคยมีท่าทีอยากจะมาเลย แต่คนที่มีท่าทีว่าอยากจะมาหาหลานชายอยากจะมาหาลูกสาวเนี่ยก็คือตาคนเดียว มีแต่ตาคนเดียวเลยแต่ตอนนั้น ตาเนี่ย ต้องหวานอมขมกลืนคิดซะว่าแค่ลูกเขยคนเดียวทำใจ ตามน้ำไปกับครอบครัวแต่ณวันนี้ มันตามน้ำไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แค่ลูกเขยคนเดียว มันดันเป็น ลูกสาวคนโตซึ่งความรู้สึกของคนเป็นพ่อไม่เคยได้เลี้ยงดูไม่เคยได้เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ ลูกสาวคนนี้ไปเติบโตกับบ้านแม่ยาย คือคนเป็นพ่อไม่ได้เลี้ยงลูกสาวเองแต่เป็นแม่ยายเลี้ยงลูกสาว ความรู้สึก คนเป็นพ่อ มันก็ แย่ พออยู่แล้ว คือเราไม่ได้เลี้ยงดูเขาแต่เขาก็ไม่เคยตำหนิเราเลย เขากลับมารักเรา เขากลับเข้าใจเรา ด้วยซ้ำไปซึ่งณวันนี้เนี่ยเขาถูกทำร้าย ด้วยเรารู้เรื่องเนี่ย เรายอมไม่ได้ เข้าใจไหมความรู้สึก ไม่ได้เลี้ยงดูเขาน่ะ แต่เขาก็ไม่เคยตำหนิเขาก็ยังดีเขาก็ยังเคารพเราเขาก็ยังรักเราแต่ณวันนี้เนี่ยเราเห็นเขาถูกทำร้ายเนี่ยเราจะยอมเหรอ เพราะเรารู้ว่าเขาไม่ได้ผิดเขากำลังถูกใส่ร้ายมันทำใจไม่ได้อันนี้พูดถึงความรู้สึกของตานะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เบนกกอก ซึ่งได้พูดไว้ดังนี้ครับ มอไซค์ขี่ตามมาหน่อยบอกผมว่าเห็น ขี่รถลงจากเขา ใครจะขี่รถขึ้นเขาได้ เขาสูงชันขนาดนั้น เขาเลาะตีนเขาวันนั้น มอไซค์ไปได้ถ้าเลาะตีนเขา นี่แหละที่ผมไม่กล้าจะพูดกับสื่อ บางครั้งถ้าไลฟ์สดแบบนี้โอเคนะ พูดได้คือความจริงทั้งนั้น ถ้าพูดไลฟ์สดแบบนี้น่ะ ถ้าเป็นคลิปผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวเขาไปแต่งเติมคลิป ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าเรื่องที่ผมคิดเป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ ต้องมีคนรับผิดชอบนะ ผมจะถามหาคนรับผิดชอบ เหมือนทุกวันนี้แหละ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่น่ะ ผมก็ต้องถามหาคนรับผิดชอบเหมือนกัน รับให้ได้ก็แล้วกัน น้องเสียชีวิต ญาติคนไหนไม่ร้องไห้บ้าง ถูกต้อง เสียใจ ตื้นตันใจก็ร้องไห้ ผมคนวันอังคาร แต่ถ้าดีใจเสียใจก็ร้องไห้ ตื้นตันใจก็ร้องไห้เหมือนกัน สังเกตเหมือนกันเรื่องนี้น่ะ เด็กที่เสียก็คนวันอังคาร ลุงพลที่โดนก็วันอังคาร มันเป็นเหตุอะไรที่ผมยังหาคำตอบอยู่ทุกวันนี้ว่า คนวันอังคารทำไมต้องไปเจอบนเขาด้วยกัน มีปัญหาเหมือนกันทั้งสามคนนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เพื่ออะไรหรือเปล่า ยังคิดอยู่ตรงนี้ ผมก็ยังหาคำตอบตรงนี้อยู่ ผมคิดตลอดตั้งแต่วันที่เจอเด็ก เมื่อเห็นลุงพลออกคลิป ลุงพลก็คนวันอังคาร เด็กก็คนวันอังคาร ผมก็วันอังคาร มันก็เลยทำให้ผมคิด ผมนึกขึ้นมา นี่แหละ ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆขึ้นมานะ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ ผมถามหาคนรับผิดชอบนะ ผมถามหาแน่นอน ถ้าวันนั้นข้างบน ผมถามหาแน่ ทุกคนต้องรับความจริงให้ได้ ผมฝากถึงผู้สูญเสีย ถ้าเป็นจริงอย่างที่ผมคิด ที่ผมเห็นขึ้นมาต้องรับให้ได้นะ ผมฝากไว้เลย ฝั่งผู้สูญเสีย ถ้าเรารับความจริงได้ ทุกอย่างมันก็จบลงได้ มันไม่แปลกที่บักสองร้อยมันจะไลฟ์สดวันนั้น เพราะมันมีคนรายงานจากบนเขา เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ เยอะแยะมากมาย การโทรแจ้งข่าว ผมไม่ได้โทร ผมไม่มีมือถือขึ้นไปวันนั้น ผมแต่งตัวเดินป่าแบบธรรมดา ไม่มีมือถือด้วย ชาวบ้านชาวนา มีมือถือเครื่องเดียว ถ้าผมมีน่ะ คงถ่ายภาพอะไรไว้เก็บเป็นหลักฐานแล้ว ผมไปถามเพื่อน เพื่อนที่ไปด้วยกัน เขาถ่ายไว้ แต่เขาลบคลิปไป เขากลัวจะโดน เลยลบคลิปไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พี่สาวคุมเวลาสำคัญกว่าสุวัฒน์ ขณะเกิดเหตุเรื่องอะไรเราทุกคนจะนึกถึงเวลาขณะนั้นเสมอ เวลาที่น้องชมพู่หายถูกบันทึกโดยบุคคลสำคัญที่สุดคือพี่สาวของน้อง เพราะเธอดูแลอยู่ใกล้ๆ ถามว่ามีตำรวจประเทศใดในโลกนี้ไม่เอาเวลาของพี่สาวตำรวจใหญ่อย่างท่านประทิน ท่านเสรี ท่านวิชัยวงเล็บผู้การแต้ม และตำรวจใหญ่ ทุกคนไม่กล้าขยับเวลาน้องหายเกินเก้าโมงเช้า เพราะพี่สาวตามหาน้องตั้งแต่เก้าโมงตามที่บันทึกไว้ ส่วนประกาศมุกดาหารก็ลงเวลาตามที่น้าสาวและลูกๆตายายบอก ซึ่งล้วนเป็นญาติใกล้ชิด ประกาศตามงานต่างๆก็ระบุเวลาตรงกันหมด การที่ท่านสุวัฒน์กับทีมงานให้เวลาน้องหายเกินเก้าโมงเช้า จึงเชื่อถือไม่ได้ เพราะท่านอยู่ถึงกรุงเทพที่ห่างไกลเกินหกร้อยกิโลเมตร อัยการเชื่อท่านเพราะอะไรไม่ทราบได้ แต่ศาลคงไม่เชื่อ เนื่องจากเวลาที่บันทึกโดยพี่สาวของน้อง กับของน้าสาวแจ้งลงประกาศมุกดาหาร นั้นตายตัว จะดิ้นเป็นเวลาอื่นไม่ได้ ท่านสุวัฒน์มองใกล้โพสต์พี่สาวน้องแล้วซึ้งใจไหม ท่านนายกประยุทธ์ก็มองบ้างนะ เผื่อความดีจะได้เพิ่มขึ้น คนทั่วประเทศทั่วโลกจะได้สรรเสริญที่ได้ความจริงความยุติธรรมในคดีนี้ ส่วนการเมืองที่ท่านกำลังปวดหัวอยู่ก็ปล่อยวาง ให้ดำเนินไปตามน้ำก็ดีนะ เกือบสองปีแล้วท่านนายกประยุทธ์รู้บ้างไหมว่าลุงพลไม่ได้อุ้มน้อง ไม่ได้ทำให้น้องตาย ลุงไม่เกี่ยวกับคดีเลย เพราะหลักฐานเป็นศูนย์ คดีนี้ทำไมท่านนายกรู้สึกช้าจัง ว่าเขาจับผิดตัว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามีโจทก์ร่วมของฝ่ายโจทก์ได้ออกมาไลฟ์สด มีผู้คนเข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย รวมถึงพี่น้อง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ทักแชทมาถามกันเยอะ ด้วยความที่ผมก็ความรู้ก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ก็ใช้การถาม ผมถึงบอกว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะในรูปของคดี หรือไม่ว่าจะเป็นของผู้พิพากษาอัยการทนายความตำรวจ เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องมีความละเอียดอ่อน จะเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า หรือจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วสิทธิ์ของโจทก์ร่วมทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยต้องไปถามผู้ใหญ่ที่ท่านน่ะมีความรู้ในเรื่องนี้ เมื่อกี้น่ะผมก็โทรคุย ขอความรู้จากท่าน เราจะไม่ใช้การเดาหรือไปอ่านใน Google มาหรืออะไร สู้งานใน Google ไม่สามารถจะเทียบเท่ากับการปฏิบัติได้ ภาคสนามค่อนข้างที่จะได้ความรู้ชัดเจนมากกว่า เนื่องจากสาเหตุโจทก์ร่วมทำเกินกว่าหน้าที่ ถามว่าในการที่ให้สผอ.หรือตำรวจไปปกป้องพยานโดยการ ล้อมสิทธิ์ไปเพื่อคุ้มครองพยานได้ปกติได้อยู่แล้ว แต่ไอ้ที่พูดมาบอกว่าให้พยานออกไปแฉก็ดี หรือออกไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีของจำเลยหรือว่าด่าทอ อันนี้น่ะพลาดอย่างแรง อันนี้ผมมั่นใจว่าตัวของพี่ประธานเองก็รู้อยู่แล้ว รู้ดีอยู่แก่ใจ หรืออาจจะมีกลยุทธ์อะไร จับแต้ๆหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้น่ะ น่าจะเป็นการจับพฤติกรรมของคนพูด สงสาร ไม่ใช่น่ะ อะไรหรอกนะ บอกนะครับว่าผิดกฎหมาย ถ้าโจทก์ร่วมทำแบบนี้น่ะ เรียบร้อย เกมข้างหน้าไม่ต้องไปมอง บองแต้แต้ นิดนึงน่ะ โลกโซเชียล ถ้าใช้ไปในทางที่ถูกน่ะ มันก็ถูก แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดน่ะ มันก็ผิด เพราะฉะนั้น อำนาจของสิทธิ์ของโจทก์ร่วม ไม่มีสิทธิ์สั่งให้พยาน ไปหรือไปแฉใคร พ่อแม่พี่น้องประชาชน ถ้ามีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งสำคัญที่สุด บางคนถามบอกว่า มันได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ครับ